โอเคแล้วผมก็มาถึงอ่ะ อ้าวทุกคนมันปกติแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ เนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ เนี่ย ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ เนี่ย ก็จะไปตรงนี้เลยนี่ อืมตัวอะไรอ่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็ อยู่ในแมป เอส ซี พี นะครับตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนชุดเป็นหน่วยนะครับ เออจะเป็นหน่วย ตรงนี้นะเนี่ย ก็จะเลือกเป็นชุดนี้ ทำไมมันกดไม่ได้อ่ะ อ๋อนี่ทุกคนตอนนี้ผมก็ จะไปพาลุงของผมเนี่ยพาไปเก็บของนั่นเองครับนี่ตามผมมาเลยนะครับคนที่ยังไม่รู้ก็ไปดูคลิปเก่าได้เลยนะครับนี่ตรงนี้ตาม The Back Room มาเลยแล้วก็ตามผมมาทางนี้นะเนี่ย ไม่อยู่ นี่ทุกคนเปิดมา แล้วก็จะเห็นไอ้ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ให้เปิดเลย เปิดเปิดนี่เปิดไปเลย เปิดแล้วก็เข้าแล้วก็เกียนลุงผมไปเลย เปิดได้เลย เปิดได้เลยเปิดได้เปิดได้ เปิดลุงเปิดได้เลย ต้องกดเอง ว้า โอเคผมก็จะไปยิง ลงลงตามผมมาทางนี้ดิ นี่ทุกคนนะครับแล้วก็ให้ ให้เราเปิดเลย แล้วเราก็ต้องมาตรงนี้นะครับเพื่อตอนแรกเราก็จะผมก็จะเอาเงินล้านครับนี่ทุกคนตามผมมาเลย โอ้ เราก็ไปตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้เนี่ย นี่ตรงนี้ให้เราเข้าไปแล้วก็กระโดดลงไป ไปนะครับเลย แล้วก็จะไปตรงนี้ ไปปุ่ม ไหนไม่มี เนี่ยเราจะผ่านได้ไหม ไปทำเรื่องน่าเบื่อจังเลย เอาสิ คน เอ้ยจะทำไมอ่ะไอ้ด้ามันมาดักหน้าเอ้ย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 อย่าเพิ่งอ้วก คอหักตายหมุนตัว โอเคผมก็จะแต่งเป็นหน่วยยามเลยนะครับเนี่ย ก็จะมาตรงนี้เลย ตอนนี้เงินผมก็ ห้าร้อยสี่สิบแล้วนะไม่ใช่สี่ห้าร้อยยี่สิบแล้วอ้าวแล้วลุงผมหายไปไหนอ่ะ เจ็ดโจรครับก็จะตรงนี้เลย ผมจะไม่บอกใครนะเงียบๆนะ เงียบจะมาตรงนี้เลยนะ เนี่ย แล้วจะมาเก็บตัวผมจะลองยิงดู เฮ้ย อืม ยายายา โอเคเราจะไปตรงนี้ นี่ตรงนี้ นี่ เอส ซี พี เก้าเก้าเก้าตามผมมานี่ เนี่ยนะครับ เอส ซี พี เก้าเก้าเก้า นี่นะ เนี่ย เนี่ยตรงนี้เลยนะครับเนี่ย แล้วลุงแล้วลุงผมไปวิ่งเล่นทำไม เนี่ยเขาไม่ยิงหรือ ทุกคนเห็นไอ้รูปป้ายนี้ไหม เอส ซี พี The Book แล้วมันใช่เหรอ ซี พี The Book หมออีกาแล้วมันใช่เหรอ เอส ซี พี เนี่ยหมออีกา The Book แล้วก็ เอส ซี พี เนี่ยอะไรเนี่ย แล้วก็ เอส ซี หมออีกาแล้วก็ The Book แล้วก็ ทุกคนเห็นในป้ายตรงนี้ไหมเราต้องอ่านนะครับมันเป็นสีอะไร เนี่ยมันใช่เหรอหมออีกา เอส ซี พี The Book เนี่ยมันใช่เหรอ เนี่ย เราก็จะตามตรงนี้มาเลยนะ นี่ทุกคนดู เฮ้ยผมตกผมตก ทุกคนตามผมมาใหม่นะ มันมี The Book อยู่นะอันนี้มัน ผมไม่ค่อยเดินไม่ขนาดนะครับอันนี้มัน ก็คือผมจะกดวิ่งไม่ได้นะถ้าผมกดวิ่งมันจะตกนะผมไม่ชอบกดวิ่ง โอเคแล้วผมก็มาถึงอ่ะ อ้าวทุกคนมันปกติแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ เนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ เนี่ย ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ เนี่ย ก็จะไปตรงนี้เลยนี่ ตัวอะไรอ่ะ ต้องไปทางนี้นะถ้าเกิดว่ามัน นี่ตรงนี้ ดูดูดู ก็ไม่ได้ เฮ้ย โอ้ยมันจะมันจะ ไอ้ลุง เออ ตายแล้ว มันใช่เหรอ เนี่ยเมื่อกี้มันใช่เหรอ ก็คือ ทุกคนก็ตามผมมาเลยตรงนี้นี่ ผมก็จะกดวิ่งนะฮะแล้วก็ตามผมมา เนี่ยทุกคนก็ตามผมมาตรงนี้เลยนะเนี่ย แล้วก็มันจะเป็นเดอะบุ๊กก็มันใช่เหรอผมไม่ไปแล้วผมไปดีกว่า ผมไปตรงนี้นะ อ๋อมันใช่เหรอผมเคยไปแล้วนะมันเป็น เอส ซี พี จริงๆเหรอ มันไม่มี มันเป็น เอส ซี พี ทุกคนลองดูนะเออ ขนมตายอ่ะ เนี่ยขนมน้ำตาลสูดอ่ะ มันเกิดเพราะว่าอะไรอ่ะ เนี่ยทุกคนดูดูดิ เนี่ยทุกคนดูดิดูตัวนี้ดิ นะ ไม่ใช่เหรอเนี่ย The Book หอยกา ก็ เอส ซี พี เอส ซี พี เก้า แล้วลุงมายิงผมทำไมเนี่ย โอ้ย โอ้ยลุงอย่าไปเปิด ผมก็จะมาตรงนี้หนีก่อนหนีหนีหนีเลยไปเลย ลุงจะไปเปิดแล้ววะดูเกียร์ลุง นี่ นี่ เดี๋ยวลุงได้มาแล้วก็จะไป เฮ้ยทุกคนลุงจะเห็นผมไหมอ่ะ ถ้าผมแอบอยู่ในห้อง เอส ซี เก้าเก้าลุงจะเห็นไหม ลุงเขามองผมไม่เห็นเหรอ แต่เจอแล้วอ้าว อ้าว เฮ้ยเราจะเปิดอะไร เปิดอะไร เดี๋ยวมันลงกับ เพื่อทำให้ผมเล็กแล้วไปเกิดใหม่นะครับ สบายเว้ยโอเค ดีนะที่ reset ทันนะถ้า reset ไม่ทันลงคงติดในนั้นแน่ไม่งั้นผมจะตายเลยผมก็จะมาตรงนี้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้นะตรงนี้เลยนะครับนี่ ผมก็จะปิดคลิปลงแล้วนะครับ